สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้ผมจะมาสอนลง Home Assistant กัน เพื่อที่จะเอาไว้เล่นกันในคลิปซีรีส์ IoT นี้ใน part ต่อ ๆ ไปนะแต่ก่อนที่เราจะไปลงกันเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่า Home Assistant เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Home Assistant ก็คือเป็นศูนย์กลางของการควบคุมเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ IoT ในบ้านเรานั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วในบ้านสมัยนี้นะบ้านสมัยใหม่ก็จะมีอุปกรณ์อย่างเช่นหลอดไฟเครื่องฟอกอากาศแอร์ทีวีอะไรพวกนี้ ที่มันมีแอปพลิเคชันสามารถควบคุมได้ ซึ่งแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นแต่อะไรมันก็มีแอปที่แตกต่างกันไป เวลาเราจะคุมนู่นทีนี่ทีเราก็ต้องสลับแอปไปมานะครับ ทีนี้เจ้าตัว Home Assistant เนี่ย มันจะมาแก้ปัญหานี้ก็คือมันจะรวมเอาทุกอย่างเข้ามาไว้ด้วยกันเลยนะครับรวมไว้ที่เดียวกันแล้วเราก็สามารถควบคุมได้จากที่เดียวกัน แล้วก็ลิงก์ให้อุปกรณ์ต่างๆ มันทำงานร่วมกันได้ และก็ไม่ต้องไปพึ่งเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการต่างๆ พวกแอปต่างๆ เขาก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ของเขาเองวันไหนเน็ตล่มวันไหนอะไรแบบนี้ เราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราทำเอง เราเปิดอยู่ในบ้านของเรานั่นเองนะครับเราพอรู้แล้วว่า Home Assistant คืออะไร เดี๋ยวค่อยไปลงลึกใน part ต่อๆไปนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีลงกันก่อนดีกว่านะครับ Home Assistant ลงในไหนได้บ้างนะครับ ตอนแรกเลยที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมาให้ลงใน Raspberry Pi นะครับก็คือเป็นบอร์ด Single Board Computer เล็กๆ ราคาพันกว่าบาทนะครับตอนนี้ก็ราคาพันกว่าบาท ตัวล่าสุดเป็น Raspberry Pi 4 นะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวล่าสุดนะครับหรือว่า Single Board Computer อื่นๆ อย่างเช่น ASUS Tinkerboard ตัวนี้นะครับ นอกจาก Single Board Computer แล้วนะครับ เราก็สามารถลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้พิมพ์งานทำงานกันเนี่ย เราก็สามารถลงได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เขาจะนิยมลงกับพวกคอมจิ๋วแบบนี้นะครับหรือว่าพวก Intel NUC อะไรแบบนี้นะครับสำหรับกรณีที่แบบบ้านมีอุปกรณ์เยอะๆ แล้ว Raspberry Pi มันเร็วไม่พอนั่นเองนะครับเขาก็จะลงกับพวกเครื่องคอมพิวเตอร์แบบนี้กันนะครับ แล้วมันก็ยังสามารถลงใน Virtual Machine ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ESXi ของ VMware นะครับ ใครที่แบบว่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ในบ้านรันอย่างอื่นอยู่แล้ว เราก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปลงใน Virtual Machine อีกตัวหนึ่งได้เหมือนกัน แต่วันนี้เรายังไม่สอนอะไรยุ่งยากขนาดนั้น เรามาสอนลงใน Single Board Computer กันก่อนนะครับพวกนี้นะครับ พวกบอร์ด Raspberry Pi Tinkerboard อะไรพวกนี้ ของที่ต้องเตรียมก็มี Single Board Computer นะครับ อะแดปเตอร์จ่ายไฟให้บอร์ดเขา card reader นะครับ แล้วก็ Micro SD card ผมแนะนำตัวนี้เป็นอย่างต่ำนะครับ เป็น Samsung Evo Plus นะครับ ขนาดสัก 32 กิกกำลังสวยนะครับ ตอนนี้ 16 กิกจะเล็กไปหน่อย ถ้าเกิดแบบเราใช้นานๆ แล้วเก็บอะไรไปนานๆ แบบนี้นะครับ วิธีลงขั้นแรกเลยนะครับ เราเอาการ์ดเสียบ card reader กันก่อน เพราะว่าเราจะลงตัว Home Assistant เนี่ยลงไปในการ์ดตัวนี้กันนะครับ เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ ซึ่งใครใช้โน้ตบุ๊กก็ใช้ card reader ในเครื่องก็ได้นะครับ การ์ดมันก็ขึ้นมาตามปกติ แต่ทีนี้เราเปิดเบราว์เซอร์ครับ ไปโหลดตัวไฟล์ Home Assistant กันมาก่อนนะครับ เข้าไปที่ home-assistant.io แล้วก็กดที่ getting start นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง มันก็จะบอกว่านี่ download and extract the Home Assistant image for your device นะครับ กดตรงนี้ไป ตรงนี้เขาก็จะมี list board ที่เขารองรับนะครับ Raspberry Pi Tinkerboard Intel NUC หรือว่า VMware แบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะสาธิตการลงในตัวนี้นะครับ ASUS Tinkerboard ผมก็โหลดตัว Tinkerboard มานะครับ ใครใช้ Raspberry Pi ก็โหลด Raspberry Pi ดูรุ่นให้ตรงนะ มันมี 3 กับ 4 นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดบอกว่าใครอยากจะซื้อบอร์ดใหม่คือยังไม่มีเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ซื้อ 4 ไปเลยดีกว่านะครับ แล้วระหว่างที่เจ้าตัวไอตัว Image ของ Home Assistant มันกำลังโหลดอยู่ ผมให้ไปโหลดโปรแกรมอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Win 32 Disk Imager นะครับ ใครที่เคยดูคลิปเก่าผมแล้วก็น่าจะมีโปรแกรมตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไว้โหลดเจ้าตัว Image เนี่ยลงไปใน Micro SD card นะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เครื่องผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เปิดขึ้นมาเลยปุ๊บตรงนี้ ตอนนี้ก็รอ Image ตัวนี้โหลดเสร็จนะครับ แต่อันนี้ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการโหลด Image อะไรเนี่ย แนะนำให้ถอดอุปกรณ์อื่นๆ ที่เป็น external drive ออกให้หมดนะครับ flash drive hard disk อะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันสามารถเลือกตรงนี้ได้ แล้วมัน format ผิด drive ได้นะครับนี่ผมเสียบ external hard disk ไว้แน่เลยมันขึ้น 2 ตัวเนี่ย ใช่ไหม ใช่นะครับ แนะนำให้ถอดออกก่อนนะครับ ถึงเซียนแล้วผมก็แนะนำให้ถอด เพราะว่ามันพลาดมาข้อมูลก็มานั่งกู้กันอีกนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราเหลือไดเดียวแล้วนะครับ ก็คือ micro SD card ตัวนี้ ทีนี้ image น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคนะครับโหลด image มาแล้วตรงนี้ก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลย WinRAR ใช้ฟรีตลอดชีพแค่กด escape แตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ แตกไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยก็ได้ เราได้รู้เห็นง่ายๆนะครับ แตกไฟล์แล้วเรียบร้อยปิด WinRAR ไป แล้วก็browse หาไฟล์ตัวนี้นะครับ อยู่ที่เดสก์ท็อปเปิดขึ้นมา เลือกไดให้ถูกนะครับ กด write มันถามว่าจะบึ้มข้อมูลในนั้นทิ้งไหม เราไม่มีอะไรแล้วกด yes แล้วก็รอครับไม่มีอะไรมาก ระหว่างนี้เราก็เอามาเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะครับ เสียบปลั๊กตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับเสียบสายแลนเมื่อกี้ตอนแรกผมลืมบอกเรื่องสายแลนใช่ไหมแล้วก็เอาเจ้าสายแลนเนี่ยนะครับ ไปเสียบเข้ากับเราเตอร์เน็ตบ้านเรานะครับเสียบเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยนะครับ วางไว้ตรงนี้ แต่อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับ อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาการ์ดใส่ในตัวบอร์ดก่อน เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาเพราะว่ามัน format การ์ดเราใหม่แล้วเรียบร้อยตรงนี้ก็ปิดไปได้เลยนะครับอย่าไปกด format นะ กดโอเคเรียบร้อยโปรแกรมนี้ปิดไปได้เลย แล้วเราก็ถอดการ์ดออกจากเครื่องได้แล้วนะครับ ตอนนี้เอาการ์ดนี้ไปใส่เจ้าตัวบอร์ดของเรานะใส่เข้าไป ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊กได้เลย แล้วบอร์ดเราก็ต้องติดนะฮะไฟติดเรียบร้อย แล้วก็รอประมาณ 5 นาทีนะครับไม่เกิน 5 นาทีเราก็จะเข้าไปสู่บอร์ดตัวนี้ได้ โดยวิธีการเข้าของเขาเนี่ย เราพิมพ์ว่า Home Assistant นะครับจุด local แล้วก็พอร์ต 8123 พิมพ์ตามที่ขึ้นอยู่บนจอตรงนี้เลยนะครับ Home Assistant จุด local พอร์ต 8123 กด Enter ไปครับ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ขึ้นมาเพราะว่าอย่างที่บอกมันยังไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง หน้านี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็รอต่อไปครับ เขาบอกว่าไม่เกิน 20 นาทีเนาะก็ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของบอร์ดเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะครับ เพราะว่ามันกำลังโหลดไฟล์เจ้าตัวโปรแกรมเจ้าตัว Home Assistant เนี่ยลงมาในบอร์ดของเรานั่นเองนะครับ รอไปไม่เกิน 20 นาทีอย่างที่เขาบอกไว้นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ รอเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าต้อง set up อย่างไร ต่อจากหน้าเมื่อกี้มันก็จะเป็นหน้านี้ไม่มีอะไรยากนะครับ ช่องแรก name ชื่อเราก็ใส่ชื่อไปใส่ชื่อจริงก็ได้ ส่วน username ก็คือชื่อ login ที่เราจะใช้เข้าไปในตัว Home Assistant เวลาเราใช้งานนั่นเอง จะใส่เหมือนชื่อจริงก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ชื่อที่เราตั้งบ่อยๆ ก็ได้นะครับpassword นะครับ ก็คือ password ที่เราจะใช้คู่กับ username นะครับ ผมจะใช้ password ที่โคตรปลอดภัย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เรียบร้อยกด create account ได้เลย ทีนี้นะครับมันจะถามว่าจะตั้งชื่อบ้านเราว่าชื่ออะไรนะครับ home ใส่ก็แล้วกัน Red Fish Heaven Red Fish Heaven Home อันนี้เลือกที่อยู่นะครับ ซึ่งที่อยู่อันเนี้ยผมแนะนำให้เลือกให้ตรงกับที่เราอยู่จริงๆนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้พวก location อะไรทั้งหลาย มันจะดึงตรงนี้มาใช้ด้วยนะครับ หรือเราจะกด detect ตรงนี้ไปก็ได้ให้มาตรวจสอบใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆบ้านเรา เรามาอยู่ที่ไทยแล้วมั้งตอนนี้ ก็เลื่อนไปใกล้ๆบ้านผมบ้านผมอยู่ไหนวะอยู่แถวนี้มั้ง เสร็จแล้วนะครับ ด้านล่างเราก็เลือกเป็น metric หรือ imperial ก็คือเป็นหน่วยนั่นเองเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์กิโลกรัมหรือปอนด์ปกติมันก็เป็น metric อยู่แล้วกด next ไปได้เลยนะครับ ทีนี้ในหน้านี้นะ ถ้าเราเกิดเคยมีแบบอุปกรณ์ IoT ทั้งหลายอยู่ในบ้านของเราแล้วเคยเชื่อม Wi-Fi ไว้แล้ว เคยแบบต่อเข้ากับเราเตอร์ที่บ้านเราไว้อยู่แล้วเนี่ย แล้วแบบใช้แอปอยู่แล้วมันก็จะขึ้น list พวกนี้มานะว่า มีอะไรบ้างที่สามารถเข้า add เข้า Home Assistant ได้ทันทีนะครับ อย่างเช่นอันนี้มันก็เจอหลอดไฟดวงเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูในแอปผมนะครับ แต่ผมเองจะยังไม่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าวิธีเพิ่มอุปกรณ์มันทำได้ยังไงบ้าง ใน part ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็กด finish ไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการลง Home Assistant ใน Single Board Computer นะครับ ส่วนใครที่จะลงใน VMware ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้เริ่มต้นด้วย Single Board Computer กันก่อนนะเพราะว่ามันง่ายมันประหยัดไฟแล้วมันไม่แพงนะครับ มันพันกว่าบาทเองนะอย่างเช่น Raspberry Pi 4 ตอนนี้ก็ พันไปปลาย 2,000 ต้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ Pi 4 ผมแนะนำให้ซื้อ Heat Sink หรือซื้อพัดลมอะไรมาติดด้วยนะครับ บอร์ดเปล่าๆแบบนี้มันร้อนนะครับ น้องร้อนน้องแรงนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่แดงปลาสวรรค์ที่ Facebook YouTube นะครับสองที่นี้พิมพ์เข้าไปได้เลยว่าแดงปลาสวรรค์สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ